นะคะเลือกตั้งผู้ว่ากทมครั้งใหม่นี้นะคะ ให้โอกาสเบอร์ 10
ฝากคุณพ่อด้วยลูกนะ
ผู้ว่ากทมนะคะ
นี่ด้วยเหรอคุณพ่อโอ้ ฝากให้คุณพ่อด้วยลูกนะ ขอเก่งนะลูกนะ มีลูกสาวสองคนเหรอฮะ ดีลูกครับ
มีสวัสดิการนะคะมีที่อยู่อาศัยให้กับคนรายได้น้อยนะคะ
น้องให้แล้วนะ น้องมีติด
ทุกๆอย่างในกรุงเทพของเราจะต้องเปลี่ยนไปภายใน1 ปีค่ะ1 ปีเปลี่ยนแปลง4 ปีเรียบร้อยนะคะ
นี่เอาลุงไปไหนไปด้วยนะติดตรงนี้นะลูกนะ
วันนี้เราเสรีพิสุทธิ์เตมียเวสค่ะตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ดีนะครับ คนมหาดไทย พี่เสรีนะ
เราสมัครผู้ว่ากทมนะคะ
319รับเบอร์ 11ไปด้วยครับ
เป็นผู้สมัครอิสระนะคะ
น้องครับได้แล้วนะพี่ครับ
ท่านเกิดเรียนโตทำงานอยู่รู้ปัญหาของคนกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้
นะไปเตือนคุณแม่คุณแม่ก่อน ไม่ใช่เลย
เปลี่ยนกรุงเทพเปลี่ยนผู้ว่า
สวัสดีน้องครับพี่เสรีนะครับ
ตัวจริงเสียงจริงเดินมาแล้วนะคะท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านที่5นะคะ
ขอบคุณนะครับ จำได้ไหมครับ
เป็นคนตรงค่ะ
จำได้นะฮะ
ช่วยกันนะคะสนับสนุนท่านด้วยนะคะ เปลี่ยนกรุงเทพลืมนะคะ ช่วยกันสนับสนุนท่านด้วยนะคะ
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
เปลี่ยนกรุงเทพรับใช้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครนะคะ
ผมเสรีพิสุทธิ์ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะครับนะ
นะคะเบอร์
ผมพวกออกกำลังกาย
พี่เป็นคนดีอยู่แล้วได้แน่นอน
ครับขอบคุณครับ
นะคะเบอร์ 11
เดี๋ยว
ใกล้บ้าน
ขออนุญาต
1 ปีเปลี่ยนแปลง 4 ปีเรียบร้อยค่ะ
อยู่พอดีนะขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเรื่องลงพื้นที่ในสวนหลวงร.9เนี่ยนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายตามสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะเนื่องจากปกติเนี่ย ผมจะออกกำลังกายที่สวนลุม นานๆก็จะมาสวนหลวงทีเพราะฉะนั้นแฟนๆผมจะเป็น อยู่สวนลุมและเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็รู้จักปะปายนะฮะก็มาพบปะนะครับมาให้กำลังใจนะครับว่า ออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คนเราจะทำงานประสบความสำเร็จเนี่ย ร่างกายมาก่อนเพื่อน ต่อให้มีความรู้ความสามารถนะครับมีสติปัญญาอะไรดีแต่ถ้ามันป่วยทุกวันแล้วจะทำอะไร ไม่มีทาง นะครับงั้นถ้าจะทำร่างกายให้ดีต้องออกกำลังนะครับแต่ไม่ใช่60แล้วมาออกนะ มันออกต้องออกตั้งแต่เด็ก ออกมาเรื่อยๆแต่คน40เนี่ยครับที่บอกตรงๆยังไม่สายนะครับ ถ้าไม่เคยออกกำลังกายมาแต่ต้นเนี่ย40ก็ยังไม่สายสามารถตามทันได้ตามทันคนที่ ออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรต่างๆถึงจะออกมานานแล้วนะครับแต่ไม่จริงจังนะครับอย่างที่ไปทาง นะ
สวัสดีพี่
ครับลักษณะนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เมื่อเช้าพี่เจอ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ มาทำกรุงเทพมันต้องอิสระนะครับ
อิสระจาก
นะ